อยู่บ้านก็อาร์ตได้กับคอร์สสีน้ำออนไลน์วิวทิวทัศน์ สำหรับมือใหม่ถึงวาดรูปไม่เป็นก็เรียนได้ มีทั้งหมด สิบ คลิปเพียง เก้าร้อยห้าสิบ บาท หากสนใจ inbox มาได้เลย
สวัสดีค่ะ พบกับรายการอาร์ตละวาดนะคะ กับคลิปสอนสีน้ำภาพวิวทิวทัศน์นะคะ ภาพนี้ก็จะเป็นภาพหอคอยริมทะเลนะคะ ในช่วงยามเย็นแบบนี้เลยเนาะ จุดเด่นก็จะเป็นหอคอยที่ตั้งตระหง่านอยู่บนเนินดินเนาะ แล้วก็จะเป็นท้องฟ้านะคะ ที่แบบออกม่วงอมชมพูแบบนี้ แต่ว่าในครั้งนี้เราจะมาระบายสีท้องฟ้าในแบบที่เราชอบกันเนาะ ก็จะออกแบบแฟนตาซีหน่อย แต่ก็ยังจะเป็นมูดภาพที่เป็นตอนเย็นนะคะ ก็บริเวณหอคอยหรือว่าเนินดินเนินเขาเนี่ยก็จะเป็นสีที่เข้มหน่อยเนาะ เป็นสีที่ดูย้อนแสงเนาะ เป็นวัตถุย้อนแสงจากท้องฟ้านะคะ เราก็เริ่มการร่างกันก่อนเลยค่ะ ในส่วนนี้เราก็จะร่างส่วนที่เป็นตัวรั้วริมทะเลนะคะ แล้วก็จะเป็นตัวเนินดินที่มีพุ่มไม้เยอะๆเนาะ แล้วก็จะมีหอคอยที่ตั้งอยู่นิดหน่อยนะคะ ที่จะเห็นเป็นเงามืดๆเนาะ เวลาตอนเย็น อันนี้เราก็ร่างองค์ประกอบแบบคร่าวๆนะคะ เพราะว่าภาพนี้ก็จะไม่ได้ใส่รายละเอียดมาก ก็เริ่มที่การลงสีท้องฟ้าในเทคนิคเปียกบนเปียกนะคะ เริ่มจากสีน้ำเงิน สีชมพู สีม่วงนะคะ แล้วก็แทรกด้วยสีเหลืองบริเวณที่เราเว้นขาวไว้นะคะ ในส่วนนี้ก็ระวังสีเหลืองกับสีน้ำเงินเนี่ยกลืนกันนะคะ อาจจะแบบผสมเป็นสีเขียวได้เนาะ ก็ค่อยๆปาดไปในระหว่างที่กระดาษยังเปียกอยู่นะคะ อันนี้เราก็จะเติมให้เข้มขึ้นด้วยเนาะ ค่อยๆเติมไปเรื่อยๆ ตรงไหนที่ไม่ชอบก็สามารถเอาพู่กันหมาดๆนะคะ ปาดออก แล้วก็เอาพู่กันซับกับทิชชู่ได้เลยค่ะ พอเราเกลี่ยๆให้มันกลืนกันนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เลยเนาะ สำหรับใครที่อยากได้สีอื่นชอบแบบสไตล์ท้องฟ้าสีอื่นๆ ก็สามารถทำเทคนิคนี้แต่ว่าเปลี่ยนสีได้นะคะ ทีนี้ก็รอให้ท้องฟ้าแห้ง แล้วก็มาลงตัวทะเลนะคะ จะใช้เป็นสีน้ำเงินกับสีเทานะคะ ตัวชายหาดก็จะใช้เป็นสีน้ำตาลเทาๆเนาะ ในส่วนนี้คือปาดให้กลืนกันนะคะ ระหว่างรอยต่อ ทีนี้เราก็ผสมสีเขียวเข้ม เขียวอ่อนนะคะ ในการลงรองรองพื้นสีนะคะ ของตัวเนินเขาตรงนี้เนาะ พยายามปาดให้ได้เขียวแบบหลายๆแบบหลายๆเฉดนะคะ นี่ก็จะปาดไปทางเดียวแบบนี้เนาะ ให้ดูเป็นแบบเนินเขาที่มีความแบบลึกบ้างหนาบ้างนะคะ ประมาณนี้เนาะ ในขั้นตอนของการลงรองพื้นสีของภาพนี้นะคะ รอให้เขาแห้งแป๊บหนึ่งเนาะ ทีนี้ก็เริ่มผสมสีจริงที่เราจะลงได้เลยนะคะ ตั้งแต่สีน้ำเงิน สีน้ำตาลนะคะ บริเวณทะเลกับชายหาดเนาะ อันนี้ก็ใช้พู่กันปลายแหลมเบอร์เล็กนะคะ ในการเกลี่ยๆให้มันเป็นเส้นยาวๆเนาะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ จากนั้นเรามาเติมในส่วนของปราสาทกันค่ะ อันนี้จะใช้สีเหลืองนะคะ แทรกเข้าไปเพื่อที่จะเป็นส่วนของอ่าตัวปราสาทที่เปิดไฟสว่างนะคะ เพราะว่าก็จะเป็นแบบตอนเย็นๆกำลังจะมืดๆเนาะ ก็จะแบบเปิดไฟบริเวณที่จะบริเวณที่เป็นหอคอยเนาะ ก็จะมีส่วนที่สว่างประมาณนี้นะคะ ส่วนตัวหอคอยก็จะมืดๆหน่อย เราใช้สีน้ำตาลเข้ม แล้วก็ผสมให้ข้นๆเลยนะคะ ปาดไปให้ทั่วเลย ในส่วนของประตูหน้าต่างที่เราวาดไว้ก็เดี๋ยวเราจะใช้สีดำเก็บรายละเอียดอีกทีนะคะ ในส่วนที่เราเว้นไว้จะเป็นตัวพุ่มไม้เนาะ เดี๋ยวเราจะมาลงทีหลังนะคะ ส่วนอื่นก็สามารถปาดลงไปได้เลย เติมรั้วเข้าไปนะคะ ตามเส้นที่ร่างไว้ ในขั้นตอนนี้เราก็จะใช้พู่กันปลายแหลมเบอร์เล็กนะคะ ค่อยๆปาดลงไปเนาะ ในบริเวณที่จะเก็บรายละเอียดต่างๆนะคะ แต่ขั้นตอนก่อนหน้านี้ที่เป็นการลงรองพื้นเนี่ย เราจะถนัดการใช้พู่กันแบบเป็นพู่กันหัวแบนนะคะ เพราะว่าจะปาดได้ในพื้นที่ที่กว้างขึ้นนะคะ แล้วก็ ทำให้งานเนี่ยเสร็จไวขึ้นเนาะ ตอนนี้เรามาเริ่มลงรายละเอียดของ texture ใบไม้พุ่มไม้กันนะคะ ใช้พู่กันปลายแหลมเบอร์เล็กนะคะ ค่อยๆขีดขีดเกลี่ยๆให้เป็น ใบไม้พุ่มไม้ที่ดูฟุ้งๆเนาะ แล้วก็จะมีเว้นขาวบ้างนะคะ ให้ได้ความโปร่งของต้นไม้เนาะ ในการเก็บรายละเอียดเราก็จะผสมสีเขียวกับสีดำนะคะ ให้ได้เขียวที่เข้มมากๆเนาะ อันนี้ก็จะค่อยๆเกลี่ยเป็นเส้นเอียงๆหน่อยนะคะ เป็นเหมือนแนว ทุ่งหญ้านะคะ ที่อยู่บนบนเนินดินประมาณนี้นะคะ มูดภาพก็จะได้ความสว่างของท้องฟ้าเนาะ แต่ว่าตัววัตถุเนี่ย ตัวเนินเขาหรือตัวหอคอยเนี่ยก็จะมืดๆหน่อยนะคะ แต่ว่าก็ยังจะหลงเหลือสีจริงของเขาเนาะ อันนี้เราเริ่มเก็บรายละเอียดในส่วนของการวาดนกด้วยการใช้ดินสอเข้าไปนะคะ ก็จะเป็นนกกำลังบินกลับรัง แล้วก็ใช้พู่กันปลายแหลมเบอร์เล็กเหมือนเดิมนะคะ ในการใช้สีดำเก็บรายละเอียดของตัวอาคาร แล้วก็ประตูหน้าต่างยอดอ่าหอคอยต่างๆนะคะ ประมาณนี้เลย นี่นะคะ ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ สำหรับภาพหอคอยริมทะเลยามเย็นแบบนี้นะคะ
สำหรับใครที่สนใจเรียนสีน้ำ สามารถเรียนคอร์สสีน้ำออนไลน์กับเราได้ เพียงคอร์สละ เก้าร้อยห้าสิบ บาท เรียนได้ไม่จำกัด inbox มาที่แฟนเพจอาร์ตละวาดได้เลยค่ะ